เอาเรื่องของเราลืมเรื่องอะไรนะบุ๊กเอกนิษฐ์เพราะคนถามมาบุ๊กเอกนิษฐ์ หลังจบตรงเนี้ย คือทำไมถึงถอนนะ
ทำไมอะไรนะ
ถอนตัวถอนไม่ไปทีมชาติอ่ะ
ไม่จริงๆ ตัวแรกอ่ะ เขาเจ็บอยู่แหละเขารู้สึกเจ็บเจ็บอยู่
หมายถึงก่อนจะลงแมตช์นี้นะ
มาทีมคนที่ลงแมตช์นี้เขารู้สึกเจ็บเจ็บอยู่ เราก็แบบเออเราได้ใช้เขาแบบครึ่งหลังอ่ะเราก็ไม่รู้ว่าหลังจากนั้นอ่ะเขารู้สึกเจ็บอยู่เขาไม่ไหวป่ะไม่รู้นะ แบบไม่รู้ว่าเขาอะไรเกิดขึ้นอ่ะหลังจากจบเกมอะ
แต่จริงๆอ่ะ ผมรู้หลังจบเกม
อืม
วันนั้นน่ะ
อืม
รู้ว่าเขาจะถอน
อืม
แต่ว่าก็เพิ่งเป็นข่าวคือเป็นข่าววันนี้เนาะที่เป็นข่าว
เขามีเหตุผลไหมที่เขาบอกว่าจะ
คือในข่าวไม่ได้บอกแล้วครับแต่ว่าถ้าพูดถึงอาการบาดเจ็บเนี่ยถ้าฟังดานโญ่อ่ะก็แต่เขาบอกเขาเจ็บก่อนไม่ใช่ปัญหาเอาจริงๆคือไม่ใช่ประเด็นนะว่าจะถอนไม่ถอนไปไม่ไปทีมชาติเนี่ยเพราะว่า
อืม
ตอนที่เรียกตัวเนี่ยคือเขาเช็คกันแล้วว่าเอกนิษฐ์ก็อยากไปอยู่แล้ว
อืมอืม
อันนี้น่าเป็นเรื่องของอาการบาดเจ็บจริงๆ
อืม บัดนี้มันไม่รู้ว่าเขาไม่ไปนะไม่รู้นะบัดจริงๆคนเราจะไปเก่งเขาเจ็บอยู่ เขารู้สึก
อ๋อ
เจ็บอยู่เออคนเราจะเข้าไปแล้วก็มันคิดว่าโหทุกประเทศเวลาเรียกไปทีมชาติก็เป็นความสุขของเรานะ
เนี่ยไงข้อเท็จจริง
ก็เป็นความสุขมากเราก็ไม่ได้คิดว่าแบบเขาไม่อยากไปนะคิดว่าน่าจะใช่ใช่ไม่เป็นไปไม่ได้เป็น
จู โอ้ไม่มีทางไม่มีทาง เจ็บครับ
เราก็เป็นเด็กดีนะเป็นเด็กที่แบบยิ่งไม่ได้ลง11คนแรกยิ่งแบบทำงานแบบหนักมากไม่เคยบ่นอะไรเลยก็มาซ้อมแบบปกติใส่ใจปกติก็เป็นเด็กที่แบบ
เห็นไหม
โอ้โห พูดอะไรไม่ได้เพราะว่าอันดับทีมชาติอยู่ไม่ได้ลง11คนแรกอยู่จะมีความงี่เง่าบ้างอะไรบ้างบัดเด็กนี่ไม่มีนะเขามาซ้อมทุกครั้งเต็มที่ทุกครั้งอ่ะเออก็เป็น
ก็ถึงบอกไงใครไปด่าตอนนั้นนะผมบอกว่า
เด็กดีอะเออเป็นเด็กดี อืม
คือผมไม่รู้จักเอกนิษฐ์เป็นการส่วนตัวแต่ผมเชียร์ว่ามันน้อยคนที่เด็กที่จะแบบมี
อืม
mindset วิธีคิดแบบนี้คือมันกระหายตลอดเวลาแต่ว่าที่เสียดายเรื่องเดียวคือโอกาสที่จะเล่นข้างบนกับชนาธิป
อืมอืมอืมมี
เล่นกับเจ
ใช่ใช่ใช่
เล่นกับเช็ค
อ่า
เล่นกับแบงค์อะไรเงี้ย
อ่า
คือมันเป็นบอลในเจนที่ มันใกล้ๆกันแล้วก็มีเจที่แบบว่าสไตล์ฟุตบอลคลาสฟุตบอลช่วยกันมีธีราทรอะไรด้วยอะไรเงี้ย
อืม
เสียดายที่อยากรู้
อืม
ว่าตอนอาเซียนคัพที่แบบว่าส่วนใหญ่ ไม่เหมือนกับเมืองทองนะตอนเล่นทีมชาติอะ
อืม
ตอนเมืองทองนี่ลูก 1-1
อืมมีใช่ใช่มีดีมากดีมาก
ตัวต่อตัวดีมากนะ เลยอยากเห็นว่าถ้ามันมีคนมาแบ่งเบาภาระแบบไม่ต้องเป็นคนเก็บบอลครองบอลอย่างเดียวเนี้ย
อืม อืม
เอกนิษฐ์มันจะแบบเหมือนตอนที่ขึ้นทีมชาติใหม่ๆหรือเปล่า
อืมอืมเราก็ตอนกลับมาจากทีมชาติโอ้โหความมั่นใจสูงมากฟอร์มดีมากมันจริงๆก็คิดว่าเขาอยากไปแหละบัตก็ต้องดูว่าทำไม เอ่อเขาไปไม่ได้อะบัตเป็นเด็กที่แบบ มันทุกคนอะมันที่ผมบอกอะโอ้โหทีมชาติเรียกเขาอยากไปแหละเออ่ทุกคนแหละทุกคนแหละแต่ก็ต้องดูดีๆว่าปัญหาอยู่คืออะไรทำไมเขาไม่ได้ใช้
ใช โทรหาดิ โทรหาดิก่อนดิ
ได้แล้ว เอา
เอ้าก็บอกว่าเจ็บตรงไหนไม่เป็นไรไม่โทรหา
อยู่ยัง
โทรหาเนี่ยโทรหาเนี่ยโทรหาเนี่ย
เดี๋ยวมีไลน์เขาว่า
โทรหาลองโทรหาดิ ไม่อันนี้เราไม่สัมภาษณ์เรื่องอะไรเสียหายทำได้ น้องเป็นไงจะได้อวยพรให้หายไวๆเสียดายไง ดูให้ดีนะเบอร์บุ๊กไม่ใช่ไปกดดู
ไม่เราไม่มีไลน์เขาอะ บัตรนักบอลมีไลน์ของเขาเราไม่ได้เกี่ยวกับไลน์กลุ่มของนักบอล
แล้วจะหาเพื่อ
<laughs> ไม่ได้มีไลน์เขา ก็ข้างในจะดูคิดว่าเคยมี
<laughs> โอ้โหตายละ
<laughs> คิดว่าเคยมีอ่ะ
ตาย
เออไม่มีไม่มี
มีคลิปไปตรวจ
นี่อ๋อ นี่เขาพาไปตรวจ
ใช่ไหม
มีโฮมใช่ไปตรวจ
อ๋อ
อ่า
นี่โอเค
ใช่มันที่ใช่ใช่
เคลียร์เพราะว่า โอ้โหข่าวอีกแล้วเหรอโอ้โหตายแล้ว
กล้องตรวจหัวเข่า
ขอจะให้เป็นอะไรมากแล้วกัน
อืม
นะครับ
มันที่ผมพูดเนี่ยเพราะว่าเขามีอากาศอยู่ เขามีอากาศอยู่
นะครับชัดเจนเคลียร์นี้แฟนๆถามมาไอ้ผมว่าไม่ได้หรอกเพราะว่า คือเราเห็นข่าวถอนแล้วเข้าใจเพราะว่าอันนี้มันถอนวินาทีสุดท้าย
อืม อืม
มันไม่ใช่แบบว่า
หมายความว่าไม่ใช่บอกว่าตั้งแต่แรกไม่อยากไปเออเออไม่ใช่ไม่ใช่
บอกจะไปแล้วไม่ใช่ นะครับคือคนแค่อยากจะรู้จากดานโยว่า ก็เห็นเล่นแล้วยิงอยู่ทำไมถอนทีมชาติแต่นี่นะจบแล้วดานโยบอกเลยว่าเจ็บตั้งแต่ก่อนจะเล่นแล้ว
ใช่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 เออ ใช่ใช่ตั้งแต่เล่นแล้วตั้งแต่เล่นแล้วเจ็บ
นะครับ คือเจ็บหัวเข่าเนี่ยเกิดจากการฝึกซ้อมแต่ดานโยเจ็บหัวเข่าไม่ใช่
อืม ก็ใช่พี่
อ๋อใช่เหรอโอเคโทษ
<laughs> ใช่
นี่ไงขอบคุณนะครับคุณกฤษครับบอกว่าล่าสุดเพจเมืองทองเนี่ยออกมาชี้แจงแล้ว
อืม
ที่เอกนิษฐ์ถอนตัว
อืมอืม
เคลียร์
อืม
จบนะครับอ้าวไป เดี๋ยวนะมีเรื่องอะไรไหมอานิเยเหรอโหอานิเยคนถามเลย นะอานิเยนะเราคุยกันดีกว่าดานโยอานิเยนี่สรุปมันยังไง
อืม
นัดสุดท้ายที่อานิเยอยู่ไทย
อืม
คือท่าเรือ
ตาเลียอ๋อใช่
ก็คือเกมที่เมืองทองบุกชนะท่าเรือ
อืม
หลังจากนั้นเนี่ยอานิเยเขาก็ขอสโมสรกลับ
ขับไปรักษาไปนู่นต่อไปรักษาเพราะว่าเขาอยู่นี่แบบเขาเล่นไม่ได้อยู่ดีเขาไปนู่นคิดว่าเขาจะรักษาเราก็เป็นบ้านเขาด้วยน่าจะเขาได้รักษาที่แบบ
รักษาตัว
ที่คนเคยดูแลเขาอะน่าจะที่หายเร็วกว่าประมาณนั้นนะ
คราวนี้มันมีประเด็นคือว่าเอ้าแล้วเมืองทองไม่ใช้บอกเจ็บอะไรเงี้ยแต่เขามีชื่อทีมชาติเอสโตเนีย
ไม่ไม่ เจ็บจริงๆอันนี้100%เจ็บจริงๆเจ็บเจ็บแบบเขามัน คนที่ไปบ้านเขาอะเขาไม่ได้ซ้อมอะถ้าไม่เจ็บทำไมไม่ซ้อมอะ
โอเคไหมอันนี้ก็คือ message จากสโมสร
เออหมายความว่าเขา ใช่ใช่
นะครับ
หมายความว่าเจ็บจริง
ส่วน หลังจากนี้ถ้าทีมชาติเอสโตเนียเขาจะใช้อันนั้นไม่รู้ก็เป็นเรื่องประเด็นที่สโมสรปล่อยแล้ว
ๆอันนี้ใช่ใช่อันนั้นน่ะเราไม่รู้ เออใช่
ถ้าใช้แล้วเล่นได้อะไรก็ว่ากันไป
เออ เออใช่ใช่บัดจริงๆตอนที่ออกจากที่นี่เขาเจ็บ เขาเจ็บอยู่
แล้วอย่างนี้ถ้ากลับมาเนี่ยกำหนดการคือเมืองทองให้รักษา
เขาเจ็บ
จนหายเลยไหมดานโยถึงจะกลับหรือว่าจบโปรแกรมทีมชาติแล้วเขาก็จะกลับมา
บัตรอันนี้ไม่รู้นะเขาคุยกับเขาจัดการกับสโมสรแบบไหนอันนี้ไม่รู้นะใช่ใช่เพราะตอนแรกรู้ว่าแค่ไปใช่ลังเกมตาเลียไปรักษาต่ออะไรแบบนี้
อ๋อโอเคโอเคแต่รู้แค่ว่าไปหลังเกมท่าเรือไปเลย เออ โอเค อ่ะโทรหาดิไป เราจะบอกว่าแล้วคือกูต้องมาเคลียร์ให้มึงทุกเรื่องเลยใช่ไหมเนี่ยโทรหาเราเล่นจบเท่านี้หลังทีมชาติค่อยมาคุยกันใหม่เรื่อง
ใช่ได้ได้ได้
เฮนรี่อาริเยนะครับ
ได้ได้ได้
แต่ อะไรนะ อ๋อโจน่าเหรอได้แต่อันนี้อาริเยผมบอกเลยว่า เดี๋ยวดูก่อนถ้าได้ลงแล้วเล่นได้อีกเรื่องหนึ่งแต่ผมว่ากลับมาก็
อืมอันนี้เป็นเรื่องหนึ่ง
ผมคิดอันนี้คิดเองไม่เกี่ยวกับดานโยนะคิดเองว่าด้วยความที่เขาไม่ได้สัญญาเนี่ยจบฤดูกาลเนี่ยเขาหมดกับเมืองทองถ้ามาริโอต้องการทำแผนระยะยาวและดูถ้าอานิเยไม่ตอบโจทย์เขาไม่ใช้ก็ไม่ได้แปลกไม่ว่าจะเจ็บไม่เจ็บอะไรนะอันนี้มุมมองผมนะเพราะว่าถ้าเขาได้ปรเมศ
อืม อืม
ซึ่งอยู่กับทีมน่าจะยาวกว่า และปรเมศมั่นใจ มันก็ได้สร้างเด็กไทยคนหนึ่งอันนี้ด้วยความคิดนะว่าทำให้ฟรองก์น่าจะโตขึ้นมา
อืมก็
ได้อีก
เข้าใจเข้าใจก็อันนี้เป็นเรื่องหนึ่ง
เพราะว่าเขาเปลี่ยนเพราะเท่าที่ดูเนี่ยเหมือน มาริโอก็เปลี่ยนวิธีการเล่นโดยที่ไม่มีอานิเย
อืม ใช่ใช่มันใช่มันเราต้องปรับอ่ะเพราะว่าเขามาเจ็บพอดีเราต้องหาวิธีแบบแก้ไขด้วยแล้วก็พอดีคุณอาเมดมาจากทีมชาติด้วยความมั่นใจมีอยู่ฟอร์มดีอยู่ก็เราใช้ไปเหมือนที่พี่พูดเป็นเด็กอีกคนหนึ่งที่มาจากอะคาเดมี่ด้วย
มาเยอะเหมือนกันนะ
เราต้องสร้างเขาด้วยเพราะว่า เขาคิดว่าเขาอนาคตเขาได้ช่วยประเทศไทยด้วยทีมชาติไทยด้วยคิดว่า
อีกหนึ่งคนเอริกโจฮาน่า ทำไมถึงไม่มีชื่อล่ะเกมล่าสุดอ่ะ
ไม่ เขาเจ็บจริงๆนะ เหมือนกันเขาไปจำได้จะ
แล้วโทรหารับดิโทรหาใคร อ๋อภาพอ๋อนี่ภาพนิ่งโทษอ๋อโทษตกใจเลยเอาภาพนี้มาภาพแรกอ๋อ
อะไรบ้าง ไม่เอริกเจ็บจะลูกอยู่จำได้วิดีโอเอภาพที่เราเห็นวันนั้นที่เอริกลงที่ได้ใบเหลือง
อ๋อ
เออ
จังหวะนั้นเจ็บเหรอ
จริงๆอะจังหวะนั้นอะเจ็บนะ เขาไป
เกมกับเทโลทิศก่อนอ่ะ
ใช่ใช่ที่ล้มอะจังหวะนั้นอะเจ็บจริงๆอะ ไปดูเออไปที่โรงพยาบาลเขาบอกน่าจะเดือนหนึ่งอ3 นาทีอะ3 นาทีถึงเดือนหนึ่งอะเออ
เฮ้ย สรุปนี่คือไม่ใช่แค่เกมนี้เกมเดียวเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
โอ้โหตายแล้ว
ไม่ใช่ ไม่ใช่ ก็ตอนนี้เขาไม่ได้ซ้อมไม่ได้อะไรซ้อมไม่ได้ทำอะไรไม่ได้
หลังจากเกมกับเทโรวันนั้นน่ะ
ใช่
ไม่ได้ซ้อมเลยใช่ไหม
ไม่ได้ซ้อมเราก็อีก2 วันก็ไป เช็คโรงพยาบาลนะเออเราก็กลับมาก็ประมาณ3 นาทีถึงเดือนหนึ่งอะ
โอ้โห
โอ้โห
ค่อนข้างเคลียร์ค่อนข้างเคลียร์นะครับ